คนไข้เป็นผู้ชาย 71 ปีนะครับ เป็น hypertension แล้วก็บอกว่า chest pain เนี่ย onset ประมาณสัก 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยประมาณสัก 9 โมง ก็แน่นอนครับ พอคนไข้มี chest pain ลักษณะ chest pain เนี่ยบอกว่าเป็นแน่นแถวแถวลิ้นปี่ แล้วก็บอกว่าเหมือนลมดันขึ้นหน้าอก แล้วก็ร้าวขึ้นมาที่คอนะครับ ลักษณะ chest pain เป็นแบบนี้ เขาก็ทำ EKG แน่นอนอายุเยอะก็ต้องทำอยู่แล้ว อันนี้ของมันต้องทำเนาะแล้วก็เห็นเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือ 2 ชั่วโมงหลังจาก onset นะ 2 ชั่วโมงโดยประมาณ ผมทำโพลให้แป๊บหนึ่ง มีคนเห็น anterior STEMI 1 คนนะครับ inferior STEMI 7 คน เห็นเป็น non STEMI 1 คน แล้วก็ไม่เห็น STT change อีก 1 คน ก่อนที่ผมจะเล่าต่อ ผมขอให้ทุกคนเนี่ยดู EKG แผ่นที่ 2 ซึ่งทำในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ ห่างกันประมาณสัก 10 นาที เรามาต่อกันก่อนนะครับ คุณหมอที่เขาดูเนี่ยเขาก็มันยังดูไม่ค่อยชัดนะว่ามี ST elevate ST depress อะไร เขาก็เจาะ troponin ครับ แล้วก็รอผล แต่ว่าด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับ troponin ที่เจาะเนี่ยเป็น troponin T ที่เป็น conventional troponin ไม่ใช่ high sens troponin เจาะออกมาครั้งแรกเนี่ย troponin T negative แต่ว่าคนไข้เนี่ยมี pain อยู่นะ ก็ด้วยความที่คุณหมอที่ดูเนี่ยไม่แน่ใจ ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเรา admit ไปก่อนละกัน ไป observe chest pain แล้วก็ไป serial นะ ก็บอกว่าตอนก่อน admit เนี่ย pain ก็ดีขึ้น pain ก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่หายสนิท ก็บอกว่า pain แปลกๆ ก็เลย admit เข้าไปก่อนไม่น่าไว้ใจ อายุเยอะเป็น hypertension นะครับ เดี๋ยวผมเฉลยทีเดียวแล้วกันเนาะว่าผมเห็นว่าอะไรบ้าง ผมเล่าต่อก่อน ทีนี้ระหว่างที่ admit observe chest pain เนี่ยบอกว่าคนไข้เนี่ยมี chest pain มากขึ้นราวๆเที่ยงวัน ก็เลยได้ทำ EKG ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับทำ EKG ซ้ำอีกหนึ่งรอบเป็นแผ่นนี้ เที่ยง 10 นาที เดี๋ยวโพลใหม่นะโอเค อันนี้เป็นอีกแผ่นหนึ่งที่ทำ30 นาทีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลต้นทางก็consult หมออายุรกรรมและบอกว่างั้นเราไม่มั่นใจ งั้นเราให้ Aspirin กับ clopidogrel ไปก่อน ก็ได้ Aspirin 300 มิลลิกรัม 1 tab แล้วก็ clopidogrel 75 มิลลิกรัม 4 tab anterior STEMI ชนะนะ รอบล่าสุดที่ผ่านมา ก็ยังมีคนบอกว่า no STT change แต่ว่าสรุปก็คือตอนที่consult มานะครับ ทางต้นทางก็บอกว่าคิดถึงเป็น anterior STEMI ตัว trop T กลับมารอบที่เขา serial เนี่ย กลับมาจากน้อยกว่า 40 เป็น 184อ่ะเราก็เริ่มเห็นว่ามัน rising แล้ว ถูกไหม ก็อย่างน้อยๆ ก็น่าจะเป็นอาจจะเป็น non STEMI นะ ก็คือน่าจะมี myocardial injury เกิดขึ้นแหละ ก็โหลด Aspirin Clopidogrel มาเรียบร้อยแล้วก็ขอ refer มา ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรนะ แผ่นที่ 1 นะครับ เหมือนเดิมเลย จริงๆแล้วเนี่ย Q wave ที่ lead 3 ผมเคยพูดไว้เนาะว่า Q ถ้าเป็น lead 3 lead เดียว AVF ไม่มี lead 2 ไม่มีไม่มีเพื่อนด้วยเนี่ย เราไม่ถือว่าเป็น pathologic Q นะครับ แต่ว่าผมอะรู้สึกว่ามันมี ST elevate แบบนิดนึง นิดนึง subtle มาก ๆ ที่ lead 3 ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ คือเอาตรงๆอะคือเราดูอันเนี้ยเราก็แบบยกเปล่าวะ แต่เฮ้ย AVF มันก็ดูเหมือนมี Q wave ว่ะ AVF ก็ดูมันดู Q แตกๆ นิดนึงอะ เออ แล้ว AVL ล่ะ AVL จริง ๆ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าตรงเนี้ย beat เนี่ยมันเป็นเพราะว่า baseline มันไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่า lead อื่นอ่ะมันไม่ค่อย depress เลย คือจากแผ่นเนี้ยส่วนตัวผมก็แบบบอกไม่ได้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูเรื่อยๆนะ แผ่นที่ 2 เหมือน ST elevate มันจะหายไปปะวะ T wave lead 3 มันเหมือนมันจะยุบลงไปอะ T wave กลายเป็นแบบลักษณะเป็น flat flat นะ ถ้าทุกคนไม่ทันเดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูนิดนึงนะ ทุกคนลองดู T wave ที่ lead 3 อันเนี้ยของแผ่นแรกอะเราเห็น T wave เป็นก้อน เราชี้ปุ๊บเราก็เห็นว่าอันเนี้ยก้อนเนี้ยน่าจะเป็น T wave แต่พอแผ่นที่ 2 ที่ serial อะมันแบนไปเลย อันเนี้ยมีความเป็นไปได้ว่าไอ้แผ่นเมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นก้อนนั่นนั่นแหละคือ hyperacute T ของคนคนนี้ เพราะว่าของเดิมมันแบนไง พอของเดิมมันแบน hyperacute มันก็สูงได้แค่นั้นแหละ เออ มันไม่ได้สูงได้เยอะ อันเนี้ยเป็นเรื่อง hyperacute T เป็น variation ของแต่ละคนมาก ๆ ไม่มี criteria ให้ทุกคนแบบจำไว้อะว่าขอแค่มันสูงจากเดิมอะถ้าเราใช้โดยเฉพาะอันนี้สำคัญคือใช้เครื่อง run EKG เครื่องเดิม ติดตำแหน่งเดิมนะ เพราะว่าบางทีเปลี่ยนเครื่องแล้วมันเปลี่ยน แต่ว่าถ้าใช้เครื่องเดิมแล้วมันยัง change อ่ะ อันเนี้ยต้องสงสัยไว้ก่อนว่ามันแปลกๆแล้วมันแปลกๆ แต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่าดูโคตรยาก subtle มาก AVL T wave สูงขึ้น แผ่นเมื่อกี้ AVL T wave มันค่อนข้างจะแบน เออ เรียกว่า เฮ้ย หรือว่าจริง ๆ แล้วไอ้ T wave แบนๆของ AVL เมื่อกี้มันคือ reciprocal change แล้ววะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถ้าเอาถึงตรงนี้ด้วยความที่เรามาดูretro เนาะ แต่ผมเห็นด้วยกับคุณหมอที่ต้นโรงพยาบาลต้นทางนะว่า มันไม่ชัดจริง ๆอะ Admit Observe เนี่ย เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ยทำแล้ว มันดู change นิดเดียวนิดหน่อย แต่คนไข้ถ้ายัง pain อยู่หรือยังไม่มั่นใจอ่ะ admit แล้วก็ serial เถอะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาอ่ะโอเค ทีนี้ต่อมาในวอร์ด ตอนที่บอกว่าเหมือนจะมี chest pain กลับมามากขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นในวอร์ดปุ๊บ EKG มันเป็นคนละยี่ห้อ คนละเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอามาเปรียบเทียบ change เนี่ย โดยเฉพาะ change ที่มัน subtle มากๆเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างยาก เราก็ยังรู้สึกว่า เอ้ยทำไม lead 2มันเริ่มกลายเป็น Q wave วะทำไม Q wave ของ lead 2มันเริ่มแบบ มันเริ่มชัดขึ้น มันเริ่มแบบ แตกๆ เวลาเราเจอ Q wave แตกๆ แบบนี้มันมักจะเป็น pathologic เพราะว่ามันสื่อถึง scar มันมี conduction ที่มันสะดุด มันก็จะแตกๆ อย่างเงี้ยไอ้นี่คือ Q wave ที่มันน่าสงสัยว่าเป็น pathologic แต่ว่า ST change เนี่ยน้อยมาก เออ คือถ้าดูแบบไม่ bias แล้วก็บอกว่าไม่น่าจะมีอ่ะ เห็นไหม lead 3เนี่ยก็ดูแบบ เฮ้ยมันดูค่อนข้างจะ normal มาก ๆ เลยนะ AVL ก็ T wave ก็ยัง upright ST depress เราก็ไม่เห็น แต่ AVF เนี่ย เอ้ย Q wave มันมาจากไหนวะ เมื่อกี้มันไม่ชัดเท่านี้นี่หว่า ทีนี้ส่วนV2 V3 ที่ทุกคนสงสัยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่มีLVH by voltage เยอะมากๆเนี่ย บางทีเราก็จะเห็นเนี่ยลักษณะที่มันเป็น ST elevation แบบเนี้ย ซึ่งบางครั้งมันเป็น early repolarization จากการที่คนไข้มีแบบ high voltage อะคือ EKG แต่ละ wave มันมักจะเป็นสัดส่วนของกันและกันขึ้นกับแต่ละคน ถ้าเกิดว่า QRS สูง T wave ก็มักจะสูง ST elevate ก็มักจะเยอะ ในขณะที่ถ้า QRS voltage มันน้อยอ่ะ degree ของ ST elevate อ่ะมันก็จะน้อยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอคนไข้ที่มี LVH by voltage voltage เยอะๆ อย่างอันเนี้ย voltage เท่าไหร่อ่ะ ประมาณร่วมๆ 7 ช่อง 35 มิล มันก็เลยทำให้ normal ST elevation ที่ V2 V3 เนี่ยอาจจะเยอะขึ้นได้นิดหน่อย อันนี้เป็นความคิดผมนะแต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแบบนี้ได้เวลาที่คนไข้มี LVH by voltage เยอะๆ ผมก็เลยคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะยังเป็น normal อาจจะยังไม่ใช่ STEMI แต่ไอ้ที่ผมสงสัยอะคือ inferior wall เหมือนที่ทุกคนสงสัยตอนแรกอะเราก็ลองมาไล่ดูต่อ อันนี้ก็ดูไม่ได้ change ถูกไหม อีก 30 นาทีถัดมา V2 V3 V4 เนี่ยไม่ได้ดู change มาก แต่ lead 2เนี่ยมันดูเป็น fragment Q AVF ก็เป็น Q ก็เลยคิดว่าเฮ้ย หรือคนไข้มันเป็น subtle inferior STEMI วะ แล้วมันแบบ clot มันอาจจะ spontaneous lysis ไปก็ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอเราสงสัยเป็น STEMI แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวรับ refer มาดูก่อน ก็เลยรับ refer คนไข้มา ทีนี้พอมาถึงที่โรงพยาบาลผมนะครับ เราก็ทำ EKG ใหม่แผ่นเนี้ยเราก็ดูเลยว่าเออแถวเนี้ยมันก็ดูดีนะ V2 V3 V4 เนี่ย ก็ดูค่อนข้างจะ normal นะครับ ไม่ได้ดูว่ามี ST elevation อะไรเพิ่มขึ้นมา อันเนี้ยใช้เวลา refer มาประมาณสักเกือบเกือบ2ชั่วโมงนะ เทียบกับจากแผ่น จริง ๆ มันห่างกันพอสมควรจากแผ่นเมื่อกี้หลายชั่วโมงอยู่ ถ้าเกิดว่ามันเป็น STEMI จริงมันน่าจะ change ไปแล้วนะส่วนตัว lead 2 3 AVF เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเหมือนเป็น Q แต่ว่า ST elevate ก็ไม่ได้ชัดขึ้น AVL ก็ไม่ได้ดูมี reciprocal change อะไร ทีนี้เรามาดูสิ่งน่าสนใจกันดีกว่า เราก็เลยมาทำ Echo Bedside ใครที่ไม่คุ้นเคยกับ Echo นะครับอ่ะผมหยุดไว้ที่วิวนี้ก่อน วิวนี้เป็นวิวที่เราทำ subcostal subcostal คือเหมือนเวลาเราทำ FAST นะครับ ที่เราเอาโผบอัลตราซาวไปจิ้มอยู่ตรง epigastrium แล้วก็งัดให้มันเห็น heart เราก็จะเห็นว่าตรงนี้คือ right ventricle ตรงนี้คือ left ventricle นะครับ แต่ทีเนี้ยเคสนี้เราเปิดเห็นตรง aorta ด้วย มันจะเป็นเหมือนเป็น modified five chamber ทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นคือไอ้เส้นนี้ มันคืออะไร เส้นตรงกลางเนี่ย มันคือ dissecting flap นะครับ มันคือ dissecting flap ทุกคนดูมันเต้นๆนะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็น parasternal long axis ที่เราพยายามจะดูตรง aorta aortic valve เราก็ว่าเฮ้ยมันก็มองไม่เห็นอะไรนะ แต่ตรงเนี้ย aortic root มันดูแบบ dilate หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเงาลมหรืออะไร คือมันเปิดไม่ได้ชัด พอมาดูดีๆเฮ้ย มันมีไอ้นี่ว่ะ มันเหมือนมี flap จริง ๆ ทุกคนดูนะ เส้นเนี้ยมันเต้นๆนะนี่นะ เดี๋ยวเปิดให้มัน run นะ นี่นะ เส้นนี้ เส้นนี้ คือคนไข้เป็น acute aortic dissection ครับ แล้วทีเนี้ยตัว flap ตรงเนี้ยก็คือตัวผนังหลอดเลือดที่มันซ้อออกมา มันอาจจะสะบัดแล้วมันเข้าไปอุดบริเวณ RCA แล้วมันก็หลุดออกมาอุดบ้าง หลุดบ้าง ก็เลยทำให้คนไข้เนี่ย เหมือนเป็น inferior STEMI ที่เป็น intermittent นะครับ เป็น transient ก็คือเป็นหาย เป็นหาย คนไข้ก็เลยจะแบบ pain แล้วมันก็ดีขึ้น EKG มันเลยไม่ได้ change แบบ persist ไม่ได้มี dynamic change อะไรชัดเจน มีเหมือนจะมี hyperacute T นิดนึง แล้วก็ resolve ไป ทีเนี้ยเราเจอแล้วเป็น aortic dissection จะขอ CT ปรากฏว่าคนไข้ arrest อยู่ๆคนไข้ก็แบบตาค้างไปเลย แล้วก็เป็น PEA arrest ไปนะครับ แล้วก็ CPR ระหว่างที่ CPR ผมก็เลยอ่ะอัลตราซาวด์ดูหน่อยวะ มีน้ำนะครับ มีน้ำก็คือมันแตกนั่นแหละ สรุปก็คือคนไข้อ่ะเป็น acute aortic dissection ที่ dissecting flap มันไปอุด RCA แล้วก็มี transient inferior STEMI แล้วก็ rupture dissection แล้วก็มี cardiac tamponade นะครับผมคงต้องบอกว่าน่าเสียดายที่ outcome คนนี้คือ death เพราะว่ามัน rupture แล้วมันเป็น massive hemopericardium ทีเนี้ยเราไม่สามารถ tap ได้เพราะว่าคือมันรั่วออกมาจาก aorta ถ้าเรา tap เลือดมันก็จะออกมาจาก aorta เรื่อยๆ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 จนสุดท้ายเลือดคนไข้จะหมดตัว การ tap release ในกรณีแบบนี้มันไม่ได้ช่วย แล้วก็ CPR ก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยสุดท้ายคนนี้ก็เลย end up เป็น expire ไป ทีนี้ผมก็เลยไปเก็บภาพตัว echo มา อันนี้คือ heart นะครับ ขอบ heart อยู่ตรงนี้ ไอ้ที่เหลือตรงเนี้ย นี่คือเลือดนะ เลือดที่มันค้างอยู่ใน pericardium นี่นะครับ อันนี้ heart ถึงนี่นะ ขอบ heart อยู่ตรงนี้ ที่เหลือเป็นเลือดหมดเลย เราก็เลยมาโอเคมาเรียนรู้กันว่าเราเรียนรู้อะไรจากเคสนี้บ้าง อย่าลืมนะครับ เคสนี้ก่อน refer มาได้อะไร Aspirin 1 tab Gen 5 Clopidogrel 4 tab 300 มิลลิกรัม คนไข้เป็น surgical condition ที่เป็น emergency surgery ได้ antiplatelet มา 2 ตัว โหลดมาช่ำๆลองถามใจตัวเองว่าถ้าเราเป็นหมอผ่าตัดหมอ CVT ที่เราต้องผ่าเคสเนี้ยเราจะสบายใจแค่ไหน อันนี้เป็นข้อควรระวังในการที่ทำไม guideline ถึงไม่อยากให้เราโหลด dual antiplatelet เป็น pre treatment มาตั้งแต่แรก อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ coronary anatomy เลย ถ้าเกิดว่าข้อจำกัดของโรงพยาบาลชุมชนเนาะ คือเคสนี้ฟิล์ม chest ก็ไม่ได้มี wide mediastinum ชัดเจน มัน diagnosis เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะ diagnosis ว่าเป็น acute aortic dissection จากโรงพยาบาลชุมชนที่ไม่มี CT แล้วก็ไม่มี cardio ที่ทำ echo ได้ ผมต้องบอกว่าเคสเนี้ย echo มุมปกติก็ไม่ได้เห็นนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปทำแบบ subcostal แล้วเห็น flap ตรงมุมนั้นนะผมยังคิดภาพไม่ออกเลยว่าเราจะ diagnosis ได้ยังไงในคนไข้รายนี้ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังมาก ๆ เพราะว่า inferior wall STEMI นะครับ สามารถที่จะเกิดจาก aortic dissection ได้ เพราะว่า flap มันมักจะเกิดฝั่งทางขวา แล้วมันไปอุด coronary ได้ ก็ตั้งแต่ผมเป็นหมอมาผมเจออยู่สัก 2-3 เคสมั้ง ที่เป็น acute inferior wall แล้วก็แบบเนี่ยเกิดจาก aortic dissection น่ะ ซึ่งพอเรา load Aspirin กับ Clopidogrel ไปก็เรียบร้อยอะ หมอ CVT ก็แบบ หนักใจนะ ผมเข้าใจเขาเลยว่าแบบปกติผ่าไอ้พวกนี้ก็bleed เยอะอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเจอ antiplatelet ไป 2 ตัว Aspirin ตัวเดียวยังพอทำเนาเจอ clopidogrel ก็ไปอีก 300 มันอาจจะเพิ่ม complication ให้คนไข้ได้ นะครับ
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ